อันนี้ดีเนาะ สามร้อยกว่าบาท ก็ดีอยู่หรอก
ใช่เหรอสามร้อยเหรอสี่ห้าร้อยป่ะ
อืม ซื้อมาสามร้อยกว่าบาท ทุกทีซื้ออันละร้อยกว่าบาทไง แป๊บเดียวสนิมขึ้น แป๊บเดียวสนิมขึ้น สเวตเตอร์ฮูดป้ายนกแก้วเกรดดีจ้า โอ้ยลมพัดโชยเลย
ฮาโลวีน
เออ ลมพัดโชยเลย
ฮาโลวีนมา
อืม
ไอ้เนี่ยทำ เลย มึงก็กดเข้าไปอ่านได้เพราะว่า มันไม่มี ว่า โอ้โทรศัพท์ฉันเป็นอะไรเนี่ย
น่ากลัวนะเวลาเพื่อนทักมา
<coughs> บางทีอ่ะ มัน ลุ้นไง
ต้องมีอะไร something
<coughs> มานะใครรอรีวิวทุกวันเลยเนี่ยเบื่อกันหรือยังยังหรอกเท็กซัสค่ะ
เข้าฤดูมันแล้วอ่ะ เข้าหน้ามันแล้วอ่ะพี่ เนาะ
สังเกตดิเวลาเรารีวิวงานอื่นจะมีคนมาพิมพ์ว่ารีวิวฮูดไหมคะ <laughs> คือ ก็พยายามรีวิวให้เนี่ยแหละค่ะ ใครจะรับลูกรีวิวมาเลย สองพันเก้าร้อย ส่งฟรีหุ้ย เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้สีสวยมากเดี๋ยวขึ้น หู เอช แอนด์ เอ็ม มินิมอลค่ะ โอ้
อะไรอ่ะ
ยชอบ
หวานเจี๊ยบ
โอ้
ไอ้ทาง
โห
หมาหรือม้าเนี่ยพวกมึงเนี่ย
เอช แอนด์ เอ็ม สีมินิมอลค่ะ
ซิปสวมรวมกันชายหญิงใส่ได้มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่นะคะ
มัดย้อมตัวนี้สีเจ็บจี๊ดมาก
หวานเจี๊ยบเหรอพี่โจ๊กรีวิวยีนบ้างดิ ยีนอะไรอ่ะ ยีนอะไรอ่ะคุณพี่
เอาไหนว่าไปซักผ้า ตัวนี้สวย
ยีนอะไรก่อน พี่โจ๊กยีนอะไรไหนบอกสเรอุ๊ย อันนี้ป้ายห้อยเลย
มัดย้อมค่ะสีสวยๆเลยค่ะมัดย้อม อันนี้ก็มัดย้อมนะสวยเหมือนกัน
มันเหมือนกลัวไม่ได้ออกอะเนาะรีบ วิ่งเลย
ร้องตั้งแต่เห็นรถแล้ว
มันจำได้เนาะขนาดรถฉันจอดบัง
ไนกี้ พี่แม่ขอไม้แขวนหน่อย
สเวตขาวสเวตเตอร์ฮูดสเวตเตอร์คอกลมขาวล้วนโกดังที่ที่โกดังเรามีนะคะพี่
อืมเนี่ยได้คอกลมมาหนึ่งตัวแล้ว
กางเกงยีนขาสั้น มีไหมครับ มีค่ะ ยีนขาสั้นมีชายหญิงนะคะ เมกาไงเหรอ รีวิวยีนเมกาเหรอ <laughs> มัดย้อมสวยอะเออสวยเนาะพี่โจ๊กเนาะเอาอีกลูกสิ เดี๋ยวลดให้พิเศษไป
เนาะ อะไรอีกอะ
พี่โจ๊กเดี๋ยวลดให้พิเศษลูกเนี้ยไป ค่าค่าเสื้อ
ดาร์ท แถบ ดาร์ทแถบครับ
พี่เม่ไล่มาลีเข้าบ้านหน่อย
มาเลยทำอะไรมาเลยทำอะไร
ออกไปข้างนอกแล้ว ข่าวล้วนพอจะมีรีวิวไหมครับ
ยังไม่ได้เปิดตัวเลยพี่
ยังไม่ได้เปิดเลยพี่ ขายทุกเดือนนะ นี่พูดจริงไม่โกหกนะ
ปีนี้ ปีนี้ไม่ได้รีวิวเลย ลูกค้าต่างชาติเหมาหมด
ทั้งส่งลาว มาหมดมาหมด คือมาไม่เยอะพี่มาที่แบบสิบลูกนะ
อืม
บางรอบไม่ถึงสิบลูกเขาเอาหมดเอาหมดเงี้ยเราก็เลยยังไม่ได้รีวิวนะคะ บ้านจะสุดแล้ว โอ้โหเวอร์ไปพี่โจ๊ก โจ๊กก็เวอร์ไป อะไรเดี๋ยวให้พิเศษไป
มันมีไม่เยอะหรอกแต่มันมีแต่มีไม่เยอะ
จริง ไอ้ข่าวล้วนอ่ะพี่
ก็เลยยังไม่ได้รีวิวไงเพราะว่ามันมีนิดเดียวอ่ะ
มี noise แต่ว่าหน้าหนาวอ่ะจะรีวิวนะ รีวิวให้ลูกค้าตื่นเต้น เดี๋ยวรอ หน้าหนาว
อันเนี้ยมันมีเป็นพันลูกเลยไงเราก็เลยรีวิวทุก่
ใช
วันเลย เรื่องของเรื่องอะพี่
ของเข้าเยอะนะคะ เราก็ต้องรีบรีวิวนะพี่นะ โอ้ยเธอ ติดคอกลมแล้วคอกลมคือแบบ Adidas ป้ายเก่าปะเนี่ยงาน
งานเก่าปะเนี่ยเหมือนงานเก่า
เออเหมือนงานเก่าเลยอ่ะพี่
ดาร์ทค่ะ
ป้ายอะไรครับ
ขาวเหรอหรืออะไรหมายถึงขาวหรืออันนี้พี่
ขาวล้วนเหรอพี่
ขาวล้วนทักแชทมาเดี๋ยวส่งรูปให้ดู
ทักแชทก็ได้ค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ดูนะ เนี่ย พี่ดูมันติดคอกลมมา Adidas งานเก่าปะเนี่ย
ไม่ใช่
ละดอกด้วย ใครรับรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ ได้ทุกตัวรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ไม่รวมค่าขนส่งค่ะ
พิงแพนเตอร์
เวลาเปิดไปแล้วอย่าลืมเอาไปซักเอาไปรีดนะคะพี่มันจะยิ่งเพิ่มมูลค่าตัวสินค้าเนาะ
พิงแพนเตอร์
ตัวไหนมีขุยซื้อเครื่องตัดขุยมาตัดใหม่ขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
แคลิฟอร์เนียสีชมพู
พี่เจนเกิดอะไรขึ้น
โดนหมาลาก หยุด
หมาพาไปวิ่ง
อ๋อหยุด
หมาพาไปหยุดหยุดหยุด
หมาพาไปวิ่ง ไม่ใช่พาหมาไปวิ่งนะหมาพาไปวิ่ง
อุ้ยทอมมี่สวยมาก
สวยอ่ะ อะไรพี่หอยตัวนี้ก่อนเลยสีนี้พี่ชอบ
หมาพาไปวิ่งเหรอ
โอ้โห จอแดนครับจอแดน
ไก่อะถ้าไม่กินแล้วให้เหมียวกลับบ้านไปไป
ให้ไปดิ
บอกมันเลยจะได้เก็บหม้อให้มันเก็บหม้อล้าง
จอแดนครับสีเหลือง
เจนบอกมาเลย
เดี๋ยวดิมันเก็บหมาอยู่อะ
สีเหลืองอ๋อย
โอ้โหจอแดนสวยมากตัวนี้ พี่ทอมมี่ตัวนี้คือปังมาก
สีเหลืองอ๋อย
ข้างในบุขน
อุ้ยแพงนะ
สวยผู้ดีอะ
ใส่ไปต่างประเทศขึ้นเครื่องนี่คือแบบปังมาก
เนาะขึ้นดอยก็ได้นะ ดอยหมด
ทำไมขึ้น ความคิดมาเลย
อะไรคิดอะไรไม่ดีเลยอ่ะ
คิด คิดดีไม่ได้เลย
เหมียว ถุงอยู่ในน่ะ ถุงใหญ่ๆอยู่ในนั้นน่ะ
เฮ้แชมเปี้ยนสีขาวอย่างสวยเลยครับ
ถุง ถุง
แชมเปี้ยนขาวครับตัวนี้ โอ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักเนาะ
มันเขียนว่าอะไรนะ
American Eagle จ้า มีตัวเล็กไม่ใหญ่ มีซิปไม่สวมรวมกันนะจ้า โอ้ยพี่ลูกค้าขอรีวิวทุกวัน ไอเราก็ใจง่ายด้วยสิ เปิดแม่งทุกวันแล้วพี่เอ้ย กำมะหยี่น่ารักน่ารักเลยค่ะตัวนี้ โอ้ยกำมะหยี่
สีขาวชอบเลย
โอ้โหอะไรเหรอ ไนกี้กำมะหยี่แล้วคือไนกี้ค่ะ
รีวายไซส์เล็กว่ะ
สวยมากรีวายบิ๊กโลโก้เลยอะ เนี่ยสเวตเตอร์ขาว สเวตเตอร์ขาวมันจะน่ารักนะ แต่ว่ามันต้องขยันนิดนึงนะพี่
ต้องสัก
ต้องซัก
รีวายแต่ว่าไซส์เล็กหน่อยตัวนี้ S S หรือก็เด็กโตนะ
อืม โอ้โห สีเหลืองนี่เหลืองสวยเลยอะ
สีเหลืองอุ้ยปูมาโอ้ยลูกค้าไปไหนกันหมดนี่สเวตเตอร์ลูกค้าสาย hood เนี่ยออกสวยเนี่ย
กระสอบมีกี่ตัวครับ
เอ่อเฉลี่ย เก้าสิบถึงร้อยบวกลบนะลูกค้ามันน้ำหนัก สี่สิบห้า โลนะงาน ยู เอส นะนี่
มีเสื้อผ้าเด็กแรกเกิดถึงสามปีไหมคะ เป็นยีนเนาะ รวมยีนจะเป็นแรกเกิดถึงสามปีเลยพี่
แรกเกิด มันก็เด็กเดือนอะเดือนถึงเด็กขวบ
อืม ไม่ใหญ่ยีน อันนั้นเกรด เอ นะ ไหมพรมไหมล่ะพี่ เด็กเล็กอะไหมพรม
รับรีวิวรีบรับเลยนะพี่รีวิวไม่เคยหลุดรีวิวไม่เหลือเลยนะเนี่ย
ทุกวัน
รีวิวทุกวันออกทุกวัน
อะไร อันนี้อะไร ไหนแชมเปี้ยน
อันนี้ไนกี้กับมากี้
อ๋อนี่แชมเปี้ยนมุก
อันนี้ไนกี้
เธอดูแขนสิ แขนฝั่งโน้นมีแชมเปี้ยนไหม
อืม
อ่ะ แชมเปี้ยน อีกแล้ว แชมเปี้ยนสองตัวแล้ว
เปลี่ยนไนกี้เนี่ย มีแบรนด์ให้ลุ้นแหละใครไม่อยากเอาลูกรีวิวก็เอาลูกใหม่ไปลุ้นได้
เอาไปลุ้นเองนะ ออกมากน้อยก็แล้วแต่คุณงามความดีของแต่ละคนนะจ๊ะ เดี๋ยวแบ่ง เดี๋ยวแบ่งกันใส่ถุง เออ
ลูกค้าถามโกดังอยู่ไหนไปเลือกเองได้ไหม
ได้
เลือกกระสอบได้แต่เลือกเป็นตัวไม่ได้นะ
โกดังอยู่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสองจ้า
โอ้
จะไปหาพ่อเหรอ
แบบลูกค้ามาจิ้มกระสอบเองได้ว่าจะเอากระสอบไหนแต่ว่าถ้าแบบเป็นตัวตัวไม่มีไม่มีให้เลือกเลย
ไม่มีตัวอย่างให้ดูคือพี่ดูรีวิวเสร็จแล้วปุ๊บพี่แบบจะเอาสเวตเตอร์ฮูดนกแก้วเนี่ยอยากจะมาเลือกกระสอบเองมาหน้าโกดังได้เลย แต่ถ้าพี่คิดว่าจะมาดูเป็นตัวเป็นตัวที่หน้าโกดังไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ
แบ็คเซล มันอยู่ในกระสอบไง
สวยจังเลยอะ
อืมดูดิ
เท่มากเลยเนาะสีเทาตัวเนี้ย
อืม ทำคลิปไปร้อยอันแล้วมั้งเธอป่านนี้
ฮะ
ทำคลิปได้ร้อยอันแล้วมั้ง
รับรีวิวค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เธออะ
เออไม่ได้ทำเลย มัวแต่ปลูกต้นไม้กับทำกับข้าว
ถ่ายคลิปไปร้อยอันแล้วมั้ง ทำงานเลยเจ๊บิลลาบองนะนี่
การไม่ทำเลยพี่ช่วงนี้
บิลลาบอง
ทำกับข้าวกับปลูกต้นไม้หาต้นไม้ก็หมดเวลาแล้ว
อุ้ยมัดยอมอีกเหรอวะ สีอะไรวะเอ๊ะ สี อืม ทำคลิป
แกบ
คือมันต้องคัดแยกนะพี่ตัวสวยๆก็คัดทำราคานะ ตัวไม่สวยก็ได้ขายถูก
อืมใช่
อืม
ผ้ามือสองมันจะเป็นอย่างนี้แหละพี่ตัวสวยมากขายได้ราคา โอ้ยตัวนี้แต่ตัวนี้เท่มากเลยอ่ะ
ที่พี่เห็นเห็นเขาขายกันโชว์ตัวสวยๆอ่ะเขาก็ไม่ใช่ว่าทั้งลูกหรอกพี่
วิค่ะ
เขาก็คัดเอาตัวสวยมา
ค่ะตัวนี้สวยมาก สีมินิมอลลูกคุณสุดๆเธอ
ผู้หญิงเหรอ ปาฮาร์ดผู้หญิงค่ะตัวนี้
ดูดิ
อืม
โอเคจ้าคุณพี่
คาฮาร์ดผู้หญิงนะตัวนี้ อ่านี่ อืม
โอ้ยแชมเปี้ยนตัวที่สาม
รอ รอ
อืม
หล่อมากแม่
รอตรงไหน
เนี่ยมันเห็นมึงจูบแมวเนี่ย
เอ อไปอยู่ใกล้ๆมัน อุ้ยสวย
ดี เค เอ็น วาย อย่างหล่อพี่
แขนเลย
ที่แขนเขียน ดี เค เอ็น วาย ป่ะ
เออเปิดไฟไม่สว่าง
โอ้โห my god โอ้ my god
งาน ปัก
เนาะเปิดไฟไม่สว่าง
เออ
แวนว่ะไซส์เล็ก แวนพี่คือเอาจริงๆมันมีทุกไซส์อ่ะเล็กใหญ่นะต้องเอาไป ซัก
เอ็กซ์ เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล เลย
เบนไปฉันขายของ
อืมอืมไม่แขวนไม่แขวน อะไรนะ
พอเขาเรียกพ่อเขาก็ไปหาเขาสักทีจะมายืน ถูกถูกถูกโผอยู่ มันเห่าอยู่นั่น
อุ้ยมัดย้อมอีกแล้ว มัดย้อมสีพาสเทลค่ะ
ขอบงานปัก
อุ้ยน่ารักเนาะ มันเป็นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยคุณพี่ คุ้มแล้วลูกนี้โอ้ยพี่เสนีทำไมเพิ่งมาเนี้ย
ฟอซ่า ฟอซ่าว่ะ นี่อะไร
โอ้โห Wrangler big
มีรีวายแล้วมี Wrangler ด้วยนะ
Wrangler big logo เขามากกว่า Levi's big logo
มากับทอมมี่อีกนะ
ทอมมี่ก็พอไปแล้ว
โอ้ย
อะไรเนี่ย
รีวิวขายของเนี่ยลูกค้ารำคาญแล้วมั้งเบนซ์หนูเพิ่งเดินออกมาสิ ไม่อยู่กับมันก่อน พี่ โอ้ทอมมี่ คือบางตัวมันอาจจะเนี่ยเห็นไหมพี่ได้มันหลุดลุ่ยอะไรเงี้ยพี่ก็ไปเย็บเอานะ
คลิปมาเลย จุกจุกคุ้มแล้วลูกนี้จุกจุกราคา สองพันเก้าร้อย พี่บุ๋มบิ๋ม อ่ะ นั่น Wrangler แขวนให้พี่นะ
ของสองพันเก้า ค่าส่งประมาณสองร้อยบาทเท่านั้นกระสอบใหม่กระสอบรีวิวขายแล้ว นะจ๊ะ
นะจ้ะนะจ้ะรอแป๊บนะจ้ะ
อุ้ยมืดเร็วจังเลยไม่หกโมงแล้วนี่ นี่นะ
นี
ป้ายน่กแก้ว ใช่พี่
โอ้ยลูกค้าเข้ามายี่สิบกว่าคนแล้วมุก
ลูกค้าชอบมากันตอนกลางคืนนะเนี่ยเดี๋ยวจะมาเปิดกะดึกละ เออได้ Adidas สองตัวนะ
อุ้ย อย่างสวย
มารีวิวให้ดูตอนท้ายคลิปนะ
ว่าเราได้อะไรบ้างนะจ๊ะ
คือมันติดคอกลมมาตัวนึงแล้วมันเป็น Adidas รุ่นเนี้ย
น่าจะเป็น Adidas Adidas ดอก
เออมันสวยมากเลยอ่ะ
เนาะ
อืม เป็นงานเหมือนวินเทจ ไนกี้
ไนกี้มินิมอลตักอก
รีวาย
เอา Wrangler คู่กับรีวายอะไร
รีวายลังเล่เนี่ยวะ
เออ ดูพี่ดู
ไซส์เล็กนิดนึงอ่ะ แต่มันต้องมีเนื้อคู่มันอ่ะพี่
ใช่ เนี่ยเห็นไหมสวยๆเลย
คือพี่เอาไปขายมันต้องมีคนตัวเล็กมีคนตัวใหญ่เลย
ใช่
จอแดนค่ะ
สวยมาก จอแดนตัวนี้
พูม่าค่ะ
big logo เห็นไหม มันมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะคุณพี่
ทอมมี่ค่ะ
ถ้ามี โอ้โห ตัวนี้แบบผู้ดีลูกคุณอะ
อืม
สวยมากครับ พี่ธีรศักดิ์บอก
ขอบคุณค่ะ แชมเปี้ยนค่ะพี่ เห็นปะ
แชมเปี้ยน
แชมป์ อันนี้มันเป็นตัวเนี่ย Pink Panther อะ
พิงแพนเตอร์เหรอ
Pink Panther อ่า
เก็บเลยพี่แม่
อันนี้เป็น เอช แอนด์ เอ็ม นะ
เอช แอนด์ เอ็มสีมินิมอลเนาะ
สี สีพื้น อืม ก็สวยนะ เห็นเป็นสีพื้น อันนี้เท็กซัสนะคะ
เท็กซัส สีส้มอิฐสวยมากของจริง
งานปักค่ะ
รีดนะพี่ ต้องรีด
วันนี้รีดไม่ทัน
จริงๆ Carhartt ตัวนี้ใหม่มาก
อันนี้ Carhartt อ่ะ Carhartt แต่มันเป็นของผู้หญิงอะ
มีมาด้วยเหรอ
เออโคตรใหม่เลยนะ
อืม
ไม่รู้
Carhartt
ใส่เป็น oversize แบบสวยเลยอะ
อันนี้ดี
เปิดอีกไหมคะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันคุณพี่ ดี เค เอ็น วาย สวยมาก แบรนด์ห้าง
ด้วย อะไร
เปิดทุกวันค่ะพี่กวาง เราจะมีเปิดกระสอบกันช่วง
แชมป์
บ่ายกับช่วงเย็นนะคะ แชมเปี้ยนค่ะ แชมเปี้ยนก็ได้หลายตัวอยู่นะ สามไหม ตอนนี้
อืม
ทอมมี่
ทอม
นี่
ทอมมี่
เปิดทุกวันพี่ ใครที่รอ
อันเนี้ยจะไม่ใช่แบรนด์แต่บางทีมันเป็นเออสกรีนสวยมั่งอะไรมั่งเราก็สามารถคัดทำราคาได้เนี่ยแคลิฟอร์เนีย
สวย อันไหนที่เราคิดว่าทรงสวย ลายสวย สกรีนสวย สีสวย
อืม
เราสามารถแยกเป็นหัวผ้าได้หมดพี่ เนี่ยเห็นปะ
มัดย้อม
โอเคค่ะ รอดูค่ะ ไม่อยากลุ้นเองได้เลยค่ะเนี่ย
รอได้เลยพี่
เปิดทุกวัน ช่วงนี้เปิดให้ทุกวันจริงๆคุณพี่
มัดย้อม นี่ เนี่ยบางบางตัวมันก็จะเป็นแบบ
แชมเปี้ยนปะ
ไม่แชมป์แต่มันเป็นสกรีนสวย
อ๋อทรงสวย
เนี่ยอันนี้คืองานปักนะ ไอ้ตัวนี้มันก็เป็นแบรนด์ของอะไรสักอย่าง
เป็นปัก
อืม เราก็คัดเอา
อ่ะ เดี๋ยวให้ลูกค้าแคปไปเลยไปช่วยพี่มุก หนูถือไปก่อนเลย เอาตัวไหนรีไวล์
อ่าจอแดนพูม่า
ใครอีกอะเรียกสามีมา อ่ะ อะไร
สอง ก็ได้
โอ้ยเธออันนี้อีกพูม่าบิ๊กอีก
เบน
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 เบนอะ
เรียกดังลืมไปจะใส่ไมค์อยู่ลูกค้า
ลูกค้าบอกขวัญหนีดีฟอร์หมดละ
หู หูดับแล้วลูกค้าค่ะ เดินข้างๆเขาสิข้างๆอเลนู่นเลยไปยืนข้างอเลเออ จะลงมาหน่อยไหม
รอแป๊บ อ่ะพี่จ๋าใครรับนะคะ ตอนนี้เป็นกระสอบใหม่แล้วนะพี่นะแคปหน้าจอสั่งทาง
ชอบไหม
inbox ได้เลยนะคะหรือใครจะรอรีวิวเปิดทุกวันค่ะโปรโมชั่นอยู่รีบสั่งนะ สองพันเก้าร้อย บาทสเวตเตอร์ฮูดเกรด B ป้ายนกแก้วจ้าพี่แคปหน้าจอเลย